ถ้าเราเรียนโฮมสคูลเราจะมีวุฒิการศึกษาเหมือนกับเด็กที่ไปโรงเรียนหรือเปล่า คุณเคยสงสัยข้อนี้ไหมคะ หลายๆคนจะสงสัยว่าโฮมสคูลเนี่ยได้วุฒิจริงๆ หรือมันเป็นแค่การเข้าใจผิด อ่า ถ้าเราไม่เข้าโรงเรียนแล้วเราจะเอาวุฒิการศึกษามาจากที่ไหนกัน นี่คือคำถามที่เราได้รับจากผู้ปกครองมากที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้อย่างเจาะลึกกันค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ก้อยจากช่องสวัสดีชาวลูกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่คลิปของเราในวันนี้ บอกก่อนว่าช่องของเรานะคะจะพูดถึงเรื่องของเทคนิคการเลี้ยงลูก เทคนิคการสอนภาษาอังกฤษให้ลูก และเรื่องเกี่ยวกับโฮมสคูลค่ะ เพราะว่าบ้านเราทำโฮมสคูลให้กับลูกนั่นเอง ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามกันอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะในปัจจุบันเนี่ยการทำโฮมสคูลได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในและก็ต่างประเทศ ในประเทศไทยของเราเองเนี่ยปัจจุบันน่ะมีเด็กโฮมสคูลอยู่เยอะมากเลยนะคะ อยู่ทุกจังหวัดของประเทศไทยเลย อ่า มากที่สุดก็คงจะเป็นเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นกรุงเทพ พัทยา เชียงใหม่ หาดใหญ่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยพอกระแสโฮมสคูลมาแรง ผู้ปกครองก็จะเริ่มให้ความสนใจว่า เอ๊ะ เราจะเอาบุตรหลานของเราเนี่ยมาทำโฮมสคูลดีไหมนะ แต่ว่ามันยังมีปัญหาใหญ่ที่ผู้ปกครองเนี่ยยังรู้สึกคาใจมากๆว่า เออ การทำโฮมสคูลเนี่ยได้วุฒิหรือเปล่า คือเขาไม่แน่ใจ ซึ่งเราเข้าใจนะ อันเนี้ย คือด้วยความที่รัฐบาลของเราเนี่ยประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับโฮมสคูลน้อยมากๆ คือต้องไปถามคนที่เคยทำ ต้องไปถามคนที่รู้วงใน เขาถึงจะให้คำตอบได้อย่างชัดเจนว่ามีวุฒิหรือไม่มีวุฒิ จริงๆแล้วการทำโฮมสคูลเนี่ยมันมีหลายเส้นทาง มันไม่ได้หมายความว่าวุฒิการศึกษาจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเอาล่ะ เราเข้าใจบริบทของสังคมไทยว่ากระดาษที่แสดงถึงคุณวุฒิว่าเราเรียนจบการศึกษาที่ไหนมาเนี่ยมันมีความสำคัญที่จะเอาไปใช้ยื่นเรียนต่อในสถานศึกษาในชั้นที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากบางประเทศที่เขาแบบว่าคุณไม่ต้องมีวุฒิอะไรมาเลยก็ได้ คุณก็เข้ามหาวิทยาลัยได้ ถ้าเกิดว่าคุณสอบผ่านแบบนี้เป็นต้น เฉพาะในบางสาขานะ มันไม่ใช่ทุกสาขา ในทุก ในบางสาขาเนี่ยเขาก็จะ requirement ออกมาว่า เออ คุณจะต้องเรียนวิชานี้เท่านั้นเท่านี้ตอนม.ปลายนะ ได้เกรดแบบนี้ ได้คะแนนแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่บางประเทศเขาไม่ได้ระบุขนาดนั้น อ่ะ เพราะฉะนั้นเข้าใจในสังคมไทยว่าใบวุฒิเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาบอกว่าเด็กโฮมสคูลเนี่ยได้วุฒิเทียบเท่ากับเด็กที่ไปโรงเรียนแน่นอนค่ะ แต่ได้แบบไหนได้อย่างไรและเราจะเอาหรือไม่เอาได้ด้วยหรือเปล่า มันมีความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่ผู้ปกครอง อ่า ส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำโฮมสคูลเนี่ยมักจะเข้าใจกันก็คือคิดว่าเด็กโฮมสคูลเนี่ยเมื่อไม่ได้ไปโรงเรียนก็ไม่ได้วุฒิการศึกษาสิ แต่ว่าในความเป็นจริงการได้มาซึ่งวุฒิการศึกษาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปโรงเรียนนะ เพราะว่ามันยังมีอีกหลายเส้นทางยกตัวอย่างเช่นที่เราคุ้นเคยกัน กศน อ่ะ แล้วก็เราสามารถไปเรียน อ่า กศนได้ เราสามารถไปเรียนการศึกษาทางไกลได้ เรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว อ่า มีหนังสือส่งมาให้ หรือว่าดูคลิปวิดีโอแล้วก็ไปสอบแบบนี้เป็นต้น แบบนี้ก็มีนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นโฮมสคูลรูปแบบหนึ่ง แต่โฮมสคูลอีกแบบหนึ่งที่ผู้ปกครองนิยมทำกันมากที่สุดนั่นก็คือการจดทะเบียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราว อ่า เราสามารถจดทะเบียนโฮมสคูลให้กับลูกของเราได้โดยถูกกฎหมาย และมีใบวุฒิการศึกษารองรับ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ที่ทำโฮมสคูลให้กับลูกนะคะ จะมีการจดทะเบียนกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ว่าจะเป็นสพป.หรือที่เรียกว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าลูกของเราเรียนในระดับชั้นมัธยม ก็จะต้องไปจดทะเบียนกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานั่นเองค่ะ ซึ่งถามว่าจดทะเบียนทำไม การจดทะเบียนนี้จะนำไปสู่การได้วุฒิการศึกษาแบบที่ผู้ปกครองต้องการค่ะ วุฒิการศึกษาของเด็กโฮมสคูลนั้นสามารถนำไปยื่นเรียนต่อในชั้นสูงๆ เช่น ถ้าเราทำโฮมสคูลในชั้น ปหนึ่ง ถึง ปหก เราก็นำวุฒิ ปหก ของโฮมสคูลนั้นเข้าไปยื่นเรียนต่อชั้นมหนึ่ง ในโรงเรียนได้ หรือถ้าหากเราทำโฮมสคูลไปเรื่อยๆ จนลูกเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จบมหกเลย จบมปลายเลย เราก็สามารถนำใบวุฒิการศึกษานั้นไปยื่นเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้เช่นกันค่ะ ทีนี้ถามว่าวุฒินั้นน่ะได้มายังไง ใบวุฒินั้นก็คือการที่เราเขียนหลักสูตรขึ้นมา เราในฐานะผู้ปกครองเนี่ยเขียนหลักสูตรขึ้นมาเลยว่าเราต้องการจะสอนลูกอย่างไรบ้าง อ่ะ เราก็เขียนมาปหนึ่งทำแบบนี้นะ ปสองทำแบบนี้นะ ปสามทำแบบนี้ อ่ะ จากนั้นเราก็รวบรวมหลักสูตรทั้งหมดที่เราเขียนขึ้นมาได้เนี่ยไปยื่นให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามที่เราบอก เมื่อยื่นแล้วเขาก็จะอนุมัติให้เราทำโฮมสคูลได้ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ เด็กโฮมสคูลเนี่ยจะมีการประเมินเลื่อนชั้นทุกปีนะคะ อ่า พอสิ้นปีการศึกษาสักช่วงประมาณ อ่า กุมภามีนาเมษาแล้วแต่จังหวัด ทางเจ้าหน้าที่ของสพม.หรือสพป.ในเขตพื้นที่ของเราที่จดทะเบียนเอาไว้เนี่ย เขาก็จะแจ้งเรามาว่าจะประเมินเด็กวันไหนนะคะ เมื่อถึงกำหนดเขาก็จะมาประเมินเด็ก ซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีวิธีการประเมินแตกต่างกัน บางพื้นที่มีเด็กเยอะมากในบางจังหวัด เช่นเชียงใหม่ กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ไปประเมินตามบ้าน เขาก็จะมีการจัดนิทรรศการรวมในสถานที่ เช่นโรงยิมหอประชุม ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยมารวมกัน แล้วก็นำเสนอผลงาน แล้วก็ประเมินพร้อมกันตรงนั้นในวันเดียวเลย แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าจังหวัดไหนที่มีเด็กจดทะเบียนโฮมสคูลน้อย อย่างเช่น จังหวัดที่เราอยู่เนี่ยมีเด็กโฮมสคูลไม่ถึง สิบ คน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือจะเข้าไปเยี่ยมบ้าน ไปเคาะประตูบ้านเลย เพื่อไปเยี่ยมเด็กๆทุกคนจะได้ไปดูสถานที่ว่า เอ่อ สิ่งแวดล้อมที่เด็กๆเขาเรียนมาตลอดทั้งปีเนี่ยเป็นยังไง ห้องเรียนมีไหม จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ อ่า เอาแค่ว่าเป็นมุมเรียนรู้ของเด็กๆเป็นยังไง ไปคุยกับเด็กว่าที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปีเนี่ยเรียนอะไรมาบ้าง ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็กเนาะ เขาก็จะถามผู้ปกครองแหละ ผู้ปกครองก็มีหน้าที่ตอบคำถามไป แต่ถ้าเป็นเด็กที่โตหน่อยสามารถพรีเซนต์ได้แล้ว อย่างเช่น ปสาม ปสี่ ปห้า อย่างเงี้ย เด็กก็จะคุยกับเจ้าหน้าที่เองเลย แต่ว่าการประเมินเนี่ยไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลย ยังไงก็ง่ายกว่าการทำข้อสอบที่โรงเรียนแน่นอนค่ะ อ่ะ ทีนี้หลังจากทำการประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กก็จะได้เลื่อนชั้นไปชั้นถัดไป อ่ะ สมมุติเราเลื่อนจากปหนึ่ง ปสอง ปสาม ไปเรื่อยๆ จนมาถึงปหกเนาะ สมมุติว่าจบปหกแล้ว เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะออกใบที่เป็นเหมือนใบปพค่ะ แบบในโรงเรียนเลยว่า เออ เราเรียนโฮมสคูลมาเนี่ย วิชาอะไรบ้าง ได้คะแนนเท่าไหร่ ผ่านไม่ผ่านยังไง บางที่เขาก็จะให้มาเป็นเกรดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ หรือบางที่เขาก็จะให้มาเป็นผ่านไม่ผ่าน ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการคุยกันระหว่างผู้ปกครองกับเจ้าหน้าที่ของเขตนะคะ ว่าอยากจะให้ประเมินเป็นแบบไหน เป็นเปอร์เซ็นต์หรอ หรือว่าเป็นเกรด หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่า อ่า เป็น เอ บี ซี หรือว่าจะให้เป็นแค่ผ่านกับไม่ผ่านแบบนี้เป็นต้นนะคะ การประเมินมีหลายแบบมากอ่ะ ทีนี้เมื่อเราได้ใบนั้นแล้วนะคะ จบปหก เจ้าหน้าที่ให้ใบมา เราก็สามารถนำใบนั้นน่ะไปยื่นเพื่อศึกษาต่อได้ค่ะ อ่า ทีนี้หลายคนก็จะกังวลว่า เอ๊ะ แล้วกว่าเขาจะมาประเมินเนี่ย ลูกฉันจะไปสมัครเรียนต่อทันหรือไม่ ตรงนี้เราจะบอกว่ามันไม่ยากนะคะ ถ้าลูกของเราอยู่ในช่วงชั้นที่จะไปเรียนต่อ เช่น ปหก มสาม มหก เราสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนได้เลยว่า ปีนี้ลูกจะจบแล้วนะ เพราะฉะนั้นขอประเมินเร็วนิดนึง หรือขอเอกสารเร็วนิดนึง ตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถทำได้แน่นอนค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าถ้าเราเป็นเด็กโฮมสคูลและจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ลูกของเราจะมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับเด็กที่เรียนในโรงเรียนเลยค่ะ เด็กโฮมสคูลนะคะจะได้รับเงินอุดหนุนการศึกษาจากรัฐบาลด้วย ซึ่งมันจะเป็นเงินที่เราเอาไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนปากกาดินสอสมุดแบบนี้เป็นต้น ทางหน่วยงานของรัฐทางสพฐเนี่ยก็จะโอนเงินให้กับผู้ปกครอง มันไม่ได้มากนะคะ ต้องบอกว่ามันไม่ได้มาก มันน้อยมาก แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจำนวนนี้มันเพียงพอที่จะซื้อสมุดหนังสือตำราเรียนแบบธรรมดาทั่วไปเบสิกอะค่ะ ได้อย่างครบถ้วนแน่นอน อ่า เอาล่ะ เราพูดถึงในหลายประเด็นและเดี๋ยวเรามารีแคปกันก่อนนิดนึงก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปนะคะ เราจะมาสรุปกันว่าที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยเด็กโฮมสคูลที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องได้อะไรบ้าง หนึ่ง ได้เงินอุดหนุนเพื่อการศึกษานะคะ ประมาณปีละ แปดพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นอยู่กับระดับชั้นต่อปีนะคะ แล้วก็อันที่สองคือได้วุฒิการศึกษาที่เทียบเท่ากับเด็กที่ไปเรียนในโรงเรียนแน่นอน อันที่สามก็คือได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น หากเราเป็นนักกีฬา เอ่อ เราอาจจะเป็นเด็กโฮมสคูลสายกีฬาไง เล่นกอล์ฟ เล่นเทควันโด คาราเต้ อยากจะไปแข่งกีฬาแบบเนี้ย เราสามารถลงในนามสถานศึกษาของเราได้ เพราะว่าบ้านเรียนของเราที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ย เราจดกับสพฐ เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะลงแข่งในนามโรงเรียนหรือสถานศึกษาของเราเอง อ่า หรือไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางวิชาการที่แบบว่าเขาจะเป็นตัวแทนโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ไปแข่งเราก็ส่งลูกเราในนามตัวแทนโรงเรียนของลูกเราเองเนี่ยแหละค่ะ ไปแข่ง แข่งศิลปหัตถกรรม แข่งวิชาการแบบนี้เป็นต้นได้หมดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงถ้าในกรณีที่เป็นเด็กผู้ชายและลูกเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีความประสงค์ที่จะเรียนรอดอ เพราะว่าไม่อยากไปเกณฑ์ทหารในอนาคต การจดทะเบียนโฮมสคูลช่วยเรื่องนี้ได้นะคะ เพราะว่าการที่ณกฎหมายปัจจุบันนะคะ อ่า ณ วันนี้เนี่ยก็คือถ้าเราจะให้ลูกไปเรียนรอดอ มันก็ต้องมีสังกัดก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจดทะเบียนกับสพฐเนี่ยเราก็มีสังกัด แต่ว่าโอเคมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกในเรื่องนี้ว่าพอเรามีสังกัดแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อเพื่อให้ได้โควต้าตรงนี้มา เดี๋ยวก็ว่ากันทีหลังนะ โอเค คือมันก็มีคำถามแหละว่าถ้าเราอยากทำโฮมสคูลแล้วเราไม่จดทะเบียนได้ไหม เออ อย่างนี้แบบเราจะตอบยังไงดี ตอบยากเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน คือถ้าถามเรา เราแนะนำให้จดทะเบียนดีกว่า เพราะว่ามันเพื่อสิทธิประโยชน์ที่ควรได้รับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนวุฒิการศึกษาหรืออะไรต่างๆ และมันเพื่อลดความยุ่งยากในอนาคต คืออย่างบ้านเราเนี่ยจดทะเบียนแน่นอนอยู่แล้ว ถามว่าทำไมถึงจดทะเบียน เพราะว่าอย่าลืมว่านะคะ ถ้าทุกๆคนติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจะเห็นว่าบ้านเราเนี่ยทำโฮมสคูลโดยใช้หลักสูตรต่างประเทศ และ ได้รับวุฒิการศึกษาจากต่างประเทศอยู่แล้ว อ่า เพื่อนๆที่ติดตามเรามานานแล้วนะคะ จะทราบดีว่า บ้านเราเนี่ยทำโฮมสคูลโดยใช้หลักสูตรต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษหรืออเมริกาก็แล้วแต่ ณ ปัจจุบันเนี่ยใช้หลักสูตรอังกฤษและก็มีการได้รับรองวุฒิจากทางต่างประเทศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวุฒิไทยเนี่ยต้องบอกว่าไม่จำเป็น อ่ะ ไม่จำเป็นก็ได้ แต่ว่าเราก็ยังพาลูกไปจดทะเบียนโฮมสคูลในไทยอยู่ดี เพราะอะไร คือเราอยากให้แนวคิดแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าโอเคล่ะ เราสามารถแบบ คือลูกเราน่ะเอาวุฒิจากต่างประเทศเนี่ย ไปเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้ และเขาอาจจะไม่ได้เรียนในไทยด้วยซ้ำ อ่ะ นึกออกไหม แต่ ใครจะรู้อนาคต ในแนวคิดของเราก็คือว่าเราไม่รู้หรอกว่า วันหนึ่งอ่ะมันอาจจะมีเหตุฉุกเฉินที่ทำให้เราไม่สามารถทำโฮมสคูลให้ลูกต่อได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เราอาจจะต้องกลับไปทำงาน หรือว่าเราอาจจะเจ็บป่วย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ คือระยะทางอะค่ะ การทำโฮมสคูลมันคือการวางแผนระยะยาว แล้วระยะทางอะมันยาวไกลมาก เราทำโฮมสคูลให้กับลูกตั้งแต่อนุบาล แล้วจะทำไปจนลูกจบมหก คุณคิดดูสิ มันกี่ปีอะ มันสิบ สิบห้าปีเหรอ เออ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีอะ แล้วในช่วงระหว่างเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุจำเป็น อ่ะ ครอบสมมุติครอบครัวเราอาจจะขัดสน แล้วเราจะต้องแบบไปทำงานแล้วนะ ไม่มีเวลาดูแลลูก เราต้องเอาลูกเข้าโรงเรียน แล้วความยุ่งยากน่ะ มันจะตามมาเมื่อเวลานั้นมาถึง นึกออกไหมคะ คือตอนนี้เรายังไม่รู้สึกหรอก คือบางคนอ่ะอาจจะ คือเราก็เคารพในการตัดสินใจของทุกคนนะ คือบางคนจะมองว่า ทำโฮมสคูลให้ลูกไปเรื่อยๆ มีวุฒิต่างประเทศอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะไม่มีด้วยซ้ำ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ พอลูกจบมหกก็ไปเข้ามหาลัยทีเดียว ไม่ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมาก ไม่ต้องทำเอกสาร แต่สำหรับเราอ่ะ คือระหว่างทางอ่ะมันไกลมากเลย ตั้งแต่อนุบาลจนจบมหกเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าระหว่างทางมีปัญหา เราอาจจะอยากเอาลูกเข้าโรงเรียนสัก สองสาม ปี แล้วค่อยดึงออกมาใหม่ อะไรแบบนี้นะคะ เราก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาในรอยต่อตรงนี้ การที่เรามีวุฒิการศึกษาของไทยเอาไว้เนี่ย มันคือเหมือนกันเหนียว อ่ะ ว่า เวลาที่ลูกกลับเข้าโรงเรียน กลับเข้าสู่ระบบ ลูกเราจะมีพื้นที่รองรับได้อย่างแน่นอน แบบนี้เป็นต้น พูดง่ายๆก็คือเผื่อเหลือเผื่อขาดแหละทุกคน เอ่อ เราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ play safe เพราะว่าอาจจะด้วยแบบ คือเราทำโฮมสคูลโดยแผนการระยะยาวมาก คือบางคนเขาทำแค่ ปหนึ่งถึงปหก หรือบางคนทำแค่อนุบาล หรือบางคนทำแค่มปลายอย่างนี้ไง นึกออกปะ แต่เราอะ ทำตั้งแต่อนุบาลไปจนจบมปลายแบบเนี้ย เราก็ต้องจดไว้ก่อนแหละ เออ และอย่างนึงเราก็ลูกชายนะ อย่างที่บอกว่ามันก็มีเรื่องของการเรียนรอดออะไรแบบเนี้ยเป็นต้น อ่ะ เพราะฉะนั้นก็มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคน เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะเข้าสู่วงการนี้นะคะ ที่กำลังคิดว่าจะทำโฮมสคูล เราจะต้องคิดก่อนเป็นอย่างแรกเลย สิ่งที่เราต้องคิดเป็นลำดับแรกก็คือจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าถามเราเราแนะนำจดเถอะค่ะ เราถือคติอย่างหนึ่งนะทุกคน คือมีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้แล้วไม่มีนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราคิดว่าผู้ปกครองคงจะรู้สึกว่าอยากจะจดทะเบียนกันแล้วใช่ไหมคะ ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่จดก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรจริงๆ ก็คือมันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ทีนี้เราก็พอเราคิดว่าเราจะจดทะเบียนใช่ไหม เราก็จะมีคำถามว่าเออ แล้วมันต้องทำอะไรบ้างล่ะ ในปีนึงน่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะจดทะเบียนจริงๆเนี่ย ก็คืออย่างนี้นะคะ หลังจากที่เรายื่นหลักสูตรของเราไปแล้วว่าเรามีความประสงค์ที่จะทำโฮมสคูลให้กับลูก ทีนี้เมื่อทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขาอนุมัติมาเรียบร้อย เราก็สอนลูกได้เลย สอนตาม plan ที่เราเขียนไปนั่นแหละค่ะ อ่า แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตาม plan มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าโฮมสคูลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมาก ทุกอย่างมันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คิดว่าไอ้หลักสูตรที่เขียนไปอะค่ะ มันไม่โอเคแล้ว วันหนึ่งมีแนวคิดใหม่ อยากทำหลักสูตรใหม่ก็สามารถเขียนไปแก้ไขได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย บอกแล้วว่าโฮมสคูลเนี่ยยืดหยุ่นมากๆ อ่ะ ทีนี้เมื่อเราได้รับอนุมัติแล้วเราก็สอนลูกของเราไปตามปกติ ระหว่างที่สอนเนี่ย ในระหว่างปีการศึกษาเราก็ถ่ายรูปเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ย ชั้นประถมศึกษาก็ถ่ายรูปเยอะๆหน่อยนะคะ ว่าทำกิจกรรมอะไรบ้าง เช่น วันนี้ทดลองวิทยาศาสตร์ วันนี้ปลูกต้นไม้ อ่า วันนี้ทำแก้โจทย์ปัญหาคณิต อ่า วันนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์ อ่ะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องวิชาการอย่างเดียวนะคะ คือกิจกรรม กิจกรรมอะไรต่างๆที่พาลูกทำเนี่ย คือได้หมด เล่นดิน เล่นทราย เป็นต้นในเด็กเล็กนะคะ ทีนี้เราก็ถ่ายรูปเอาไว้เพื่อที่จะเก็บสิ่งที่เรียกว่าร่องรอยการเรียนรู้ ร่องรอยการเรียนรู้จะพูดเป็นภาษาให้เข้าใจง่าย มันคือ portfolio ทั้งปีของลูกเรานั่นเองค่ะ มันคือการ present ที่เราจะเอาไปให้เขตดูว่าตลอดหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ย ลูกเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเก็บภาพเอาไว้เยอะๆ แล้วก็นอกจากภาพเหล่านั้นแล้วก็จะมีเรื่องของแบบฝึกหัดที่น้องๆได้ทำนะคะ ในชั้นเด็กเล็กมากๆเนี่ยแบบฝึกหัดมันก็จะไม่เยอะเนาะ เราก็ถ่ายเอกสารมาเป็นตัวอย่างให้เขาดูแค่ไม่ได้เยอะนะคะ เราจะบอกว่าเราถ่ายให้ดูแค่วิชาละ ห้าหก หน้าเท่านั้นเองนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพในชั้นเด็กเล็ก ทีนี้พอลูกโตขึ้น พอลูกโตขึ้นและรูปภาพกิจกรรมเนี่ยมันเริ่มน้อยลง แต่จะถ่ายเอกสารแบบฝึกหัดมากขึ้น เช่นเราอาจจะสมมติประถมปลายเนาะ อ่า เราอาจจะยื่นไปเป็นแบบ อ่า แบบฝึกหัดวิชาละสิบหน้าให้เขาดูว่า เออ เนี่ยลูกเราทำได้แบบนี้นะ เรียนถึงตรงนี้นะ เขาไม่ได้อยากจะดูแบบฝึกหัดทุกหน้าที่ลูกเราทำหรอกค่ะ ก็คือเขาแค่อยากจะดูคร่าวๆว่าเด็กเรียนถึงไหนแล้ว และเด็กเข้าใจหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในร่องรอยการเรียนรู้หนึ่งเล่มจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาพถ่ายกิจกรรมนะคะ สอง ก็คือ อ่า ชีตแบบฝึกหัดที่ลูกเราทำเอาไว้ เราก็ถ่ายเอกสารแล้วก็เย็บเล่ม แต่ในบางพื้นที่เขาอาจจะใช้เป็นวิธีการให้เรา อ่า ใส่ทำไดร์แล้วส่งไปให้เขาเปิดดู หรือบางที่เขาอาจจะให้เราทำเป็นวิดีโอ presentation ให้เขาดูว่าตลอดหนึ่งปีเนี่ย อ่า ลูกเราเรียนอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำแบบไหนให้ถามที่เขตของเรา เพราะเขาจะมีวิธีการตรวจไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเขตของเราก็คือปริ้นใส่กระดาษเท่านั้นนะคะ เขาจะเปิดดู จะไม่ได้มี presentation อะไร ก็มีอยู่นะ เออ presentation จะมีตอนที่จดทะเบียนครั้งแรก ให้เรา present ว่าทำไมเราถึงอยากทำ homeschool ลูกเราเป็นใครอะไรมาจากไหน คุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไร แบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะ เวลาส่งร่องรอยการเรียนรู้เนี่ย ก็จะมีแค่ปริ้นภาพ แล้วก็ปริ้นแบบฝึกหัดที่ลูกเคยทำเนี่ยลงใน อ่า รูปเล่มให้เขาแค่นั้นนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากร่องรอยการเรียนรู้ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องส่งทุกปีนั่นก็คือ ใบประเมินผลนะคะ โดยที่มันก็เหมือนกับคุณครูที่โรงเรียนประเมินผลเด็กที่สอนอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นครูใช่ไหมคะ เราเป็นผู้ปกครองของเด็ก เราทำโฮมสคูลให้กับลูกเอง คนประเมินก็คือเรานั่นเองค่ะ ไม่ใช่ใครอื่นเลย เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเอกสารประเมิน ซึ่งเขาจะมี อ่า เขาจะมีแบบฟอร์มให้อยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องร่างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เราแค่กรอกๆๆ อย่างเช่นว่า อ่า วิชานี้เราให้คะแนนลูกเท่าไหร่ อ่า ภาษาไทยสังคมวิทยาศาสตร์ แล้วก็เขียนว่า อ่า ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย ลูกเราเรียนอะไรบ้าง คร่าวๆนะคะ ไม่ต้องเขียนมาทุกหัวข้อขนาดนั้น อ่ะ ทีนี้ก็เขียนไปแล้ว แล้วก็จะมีให้สรุปว่า เออ ปีเนี้ย อะไรที่ลูกเราทำได้ดีเป็นจุดแข็งของลูกเราเลยมีพัฒนาการอะไรที่ดีขึ้นบ้าง แล้วก็รวมไปถึงจุดอ่อนที่จะต้องพัฒนาปรับปรุง แล้วก็เขียนแพลนว่าในปีการศึกษาถัดไปเนี่ยเราคิดว่าเราจะพัฒนาลูกอย่างไรบ้าง ทั้งหมดนี้มันไม่ได้ยาวนะคะ ทุกคนที่เราพูดมาแค่ไม่กี่หน้าเอง <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งจินตนาการว่ามันโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้เป็น report อะไรขนาดนั้น ไม่ไม่ไม่คือเราจะบอกว่า เอกสารประเมินเนี่ยมันบางบางมันบางกว่า รูปเล่มรายงานของลูกชั้นมัธยมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เอกสารส่งสองเล่มหนึ่งร่องรอยการเรียนรู้ที่มีรูปภาพแล้วก็แบบฝึกหัดของลูก สอง นั่นก็คือ ใบประเมินของเรานะคะ ที่ใบประเมินเราเข้าใจว่าน่าจะมีประมาณสิบห้าหน้าหรืออะไรไม่เกินนี้นะคะ แล้วแต่บ้าน เออ แล้วแต่บ้านไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้ก็ หลังจากที่เรายื่นไปแล้ว เขาจะให้เรายื่นก่อนที่เขาจะประเมินนะคะ เพราะว่า เขาอยากจะเอาเอกสาร เอารูปถ่ายหรือวิดีโอตลอดทั้งปีการศึกษาของลูกเราเนี่ยไปดูก่อน อยากจะดูว่า อ๋อ เด็กคนนี้เรียนอะไรมา เพื่อที่เวลาเขามาเยี่ยมเราที่บ้าน เวลาเขามาประเมินเด็ก เขาจะได้คุยรู้เรื่อง เขาจะได้รู้ว่าเขาจะควรจะถามเด็กตรงจุดไหน เขาควรจะประเมินเด็กอย่างไร เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้อง รู้จักเด็กก่อน เขาจึงให้เราส่งใบประเมินกับร่องรอยการเรียนรู้ตลอดทั้งปีไปให้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลามาประเมินจะได้ถูกต้องนะคะ ถามว่ายุ่งยากไหม ในปีแรกที่เราทำเรารู้สึกว่ายุ่งยากค่ะ ยอมรับเลยว่าเราเป็นคนไม่ถนัดเรื่องเอกสารเลย แล้วก็ลอกๆเขามาจริงๆทุกคน แต่ว่าหลังจากที่ทำมาหลายปีตอนนี้ก็ น่าจะเป็นการประเมินครั้งที่หกแล้วนะคะ เราก็คล่องแคล่วมากเลย จริงๆมันไม่ใช่ว่าคล่องแคล่วทุกคน คือว่ามันก็แบบฟอร์มเดิมไง เราก็ไปแก้แก้แก้ลบลบลบแก้แก้แก้จากอันเก่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกอ่ะมันจะรู้สึกยากและเยอะ แต่พอครั้งต่อไปนิดเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน มาถึงช่วงท้ายของคลิปกันแล้วค่ะทุกคน เย้ ดีใจใช่ไหมคะ ฟังเรามาตั้งนานแล้วอ่าตอนนี้ในตอนท้ายของคลิปนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของครอบครัวเราเองว่าอ่าทำโฮมสคูลแบบไหนอย่างไร เราอยากจะแชร์ประสบการณ์คร่าวๆให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับใครที่อาจจะติดตามมานานแล้วก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เราจะบอกว่า อ่าที่บ้านเรานะคะทำโฮมสคูลให้กับลูกชายคนเดียวนะคะ ตอนนี้น้องอยู่ชั้น Year ห้า หรือป สี่ นั่นเองนะคะ อายุ สิบ ขวบแล้ว บ้านเราเนี่ยทำโฮมสคูลให้ลูกมาตั้งแต่ตอนโควิด พอดีพอดีเลย อ่า แล้วก็เริ่มทำโฮมสคูลตั้งแต่ชั้นอนุบาล อ่ะ ทีนี้ คือความตั้งใจแต่แรกเริ่มเดิมทีเราอยากจะทำโฮมสคูลให้ลูกตั้งแต่ปหนึ่งไปจนจบมหกแบบนี้ แต่ว่าทีนี้พอโควิดมันมาก่อน ก็เลยได้ทำตั้งแต่อนุบาลโดยไม่ได้ตั้งใจ อ่ะ ก็ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย น้องเรียนโฮมสคูลหลักสูตรต่างประเทศมาโดยตลอด ซึ่งเราเคยรีวิวไว้แล้วใน อ่า หลายหลักสูตร เมื่อก่อนเนี่ยตอนช่วงอนุบาลเนาะ อนุบาลมันจะเป็นแบบ mix and match ว่า เออ เราสนใจภาษาอังกฤษของหลักสูตรนี้ เราสนใจ math ของหลักสูตรนี้ เราก็เอามา mix กัน คือไม่ได้ ไม่ได้เอาวุฒิ เพราะว่าอนุบาลไม่จำเป็นนะคะ แล้วเราก็เอามา mix กัน เราชอบอันไหน เราชอบหนังสือเล่มไหน ตำราแบบไหน เราก็เลือกเอง ทำเอง จัดสรรเอง แต่ว่าเป็นของแบบตำราต่างประเทศ หรือว่าหลักสูตรต่างประเทศตลอดเลย ซึ่งตอนนั้นใช้หลักสูตรของอเมริกัน ทีนี้พอขึ้นชั้นประถมก็เป็นหลักสูตรอเมริกันเช่นกันนะคะ อ่า ปหนึ่ง ปสอง ปสาม จะเป็นหลักสูตรอเมริกันทั้งหมด ทีนี้พอมาปสี่ เราก็มองหาจุดมุ่งหมายใหม่ ก็คือมีการ เปลี่ยนแพลนในครอบครัว มีการตั้งเป้าหมายใหม่ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นคนตั้งเป้าหมายให้กับลูกเองว่าอยากให้ลูกแบบนั้นแบบนี้ ทีนี้พอจะขึ้นปสี่เนี่ยลูกชายก็เริ่มโต เขามีความคิดเป็นของตัวเองและ เราก็มาประชุมร่วมกัน แล้วก็วางแผนการศึกษาร่วมกันใหม่ จึงได้ข้อสรุปออกมาว่า อ่า จะย้ายไปเรียนในหลักสูตร ยู เค นะคะ หลักสูตรอังกฤษ หลักสูตร ยู เค ทีนี้ อ่า ก็ย้ายไป ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ อ่า มีการ accredit หรือว่ารับรองวุฒิให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ หมายความว่าเราก็ รับวุฒิสองทางใช่ไหมทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ คือทางสถาบันที่เราให้ลูกลงเรียนด้วยเนี่ย เขาก็จะมีการออกใบคะแนน ออกใบรับรองอะไรต่างๆให้ เพื่อรับรองว่า เออ ลูกเราเนี่ยได้รับการศึกษาแบบนี้แบบนี้ ทำแบบนั้นแบบนี้ได้ มีครูคอยตรวจงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า บ้านเราเนี่ยก็เรียกได้ว่า ทำโฮมสคูลหลักสูตรต่างประเทศแบบเต็มตัว แต่ว่ายังจดทะเบียนกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอยู่ ซึ่งมันทำได้นะทุกคน มันทำได้ คือการทำโฮมสคูลในประเทศไทยอ่ะ เราจะเรียนหลักสูตรอะไรก็ได้ หลักสูตรที่เราคิดเองก็ได้ หลักสูตรตามกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ หรือว่าหลักสูตร อินเดีย จีน สิงคโปร์ อ่า อังกฤษ อเมริกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ แล้วก็แต่เราก็ต้องเอาหลักสูตรนั้นน่ะมาเขียน อ่า เพื่อจะยื่นจดทะเบียนให้มันถูกต้องนะคะ ก็อย่างที่เราอธิบายไปตอนต้นแหละค่ะว่าเราจดทะเบียนทำไมในเมื่อทางนู้นเราก็มีใบรับรองการศึกษาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้แพลนการศึกษาเป็นยังไง เราก็ plan คร่าวๆนะคะว่าจะให้ลูกเรียนโฮมสคูลหลักสูตร ยู เค เนี่ยตั้งแต่ Year ห้า ก็คือป สี่ ไปจนจบ Year สิบสาม เลย หรือบางทีนะคะมันก็จะมี plan B เนาะทุกคน เราอาจจะให้ลูกเรียนไปจนจบ ไอ จี ซี เอส อี เนาะ ก็คือ อ่า เท่าไหร่อะ Year สิบเอ็ด อ่า จบ Year สิบเอ็ด แล้วก็ออกมาเลยก็ได้ แล้วก็ไปเรียนติวอะไรต่างๆ เพื่อที่จะสอบ A level แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเอาวุฒิ A level เนี่ยไปยื่นศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยต่อไป ซึ่งมันสามารถยื่นได้ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเลย แพลนคร่าวๆเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นน่ะมันก็อีกหลายปี เพราะฉะนั้นอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ อย่างที่เราบอกว่าแพลนเราอ่ะมันยาวมาก เพราะฉะนั้นระหว่างทางมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ วันหนึ่งไม่แน่นะคะทุกคน วันหนึ่งลูกอาจจะเดินมาบอกว่าแม่ครับผมอยากเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็อาจจะเป็นไปได้ เราก็ไม่ได้ปิดกั้นใดๆ ถ้าเกิดว่าลูกมีความพร้อม ลูกมีความต้องการ เราก็ยินดีเสมอค่ะ เราคิดว่าน่าจะพูดถึงประเด็นต่างๆไว้อย่างครบถ้วนแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะคะ เรายินดีตอบแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย